ให้เรานึกภาพตามนะครับ ถ้าพูดถึงประเทศที่เป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยีและเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย โอ้โห แน่นอนนะครับว่าภาพของประเทศญี่ปุ่น ก็คงลอยขึ้นมาในหัวของทุกคนเป็นอันดับแรกอยู่แล้วนะครับ ชื่อของ Sony Panasonic Sharp Toshiba พวกเขาคือสัญลักษณ์แห่งคุณภาพ นวัตกรรม และความน่าเชื่อถือที่ครองใจคนทั้งโลกมานานหลายสิบปีนะครับ โดยเฉพาะในผลิตภัณฑ์อย่างทีวีที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นสินค้าเรือธง เคยเป็นหน้าตา เป็นศักดิ์ศรีของบริษัทญี่ปุ่นเหล่านี้เลยก็ว่าได้ แต่ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตัดภาพมาที่ใจกลางกรุงโตเกียวในย่านอากิฮาบาระที่มันเหมือนกับเมืองหลวงของเครื่องใช้ไฟฟ้าญี่ปุ่น ตอนนี้บัลลังก์แชมป์มันได้เปลี่ยนเจ้าของไปแล้วนะครับ และผู้ที่ขึ้นมาครองบัลลังก์ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ แต่เป็นผู้ผลิตจากประเทศจีน พอดแคสต์ อี พี นี้จะมาชวนเจาะลึกกันในเรื่องนี้นะครับ ทำไมแบรนด์ทีวีญี่ปุ่นเนี่ยถูกแบรนด์จีนบุกมาโค่นถึงในบ้านพวกเขาได้นะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Monday นะครับ รายการที่จะมาคุย case study ทางธุรกิจที่น่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยถึงเรื่องราวหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ แบรนด์จีน แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้า สามารถไปโค่นล้มแชมป์ในประเทศที่เป็นต้นตำรับแห่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ และมีชื่อเสียงในด้านคุณภาพมาอย่างยาวนาน อย่างประเทศญี่ปุ่นได้ โอ้โห มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยผมก็ได้เห็นในหน้าฟีด แล้วก็มีการอ้างอิงข่าวจาก Yahoo News ซึ่งมีการเปิดเผยนะครับว่าผู้ผลิตทีวีจีน พวกเขาครองส่วนแบ่งการตลาดของยอดขายทีวีในญี่ปุ่นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ ตัวเลขนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เกินครึ่งของทีวีในญี่ปุ่นตอนนี้ กลายเป็นของแบรนด์จีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจากข้อมูลของ Yahoo News เนี่ยมันมีการถ่ายทอดเรื่องราวของชายคนหนึ่งนะครับ ชายญี่ปุ่นวัย หกสิบ ปีที่กำลังเดินเลือกซื้อทีวีเครื่องใหม่อยู่ในร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าใจกลางกรุงโตเกียว และเมื่อถูกถามว่าเขามองหาอะไรในทีวีเครื่องใหม่ เขาก็ตอบอย่างเรียบง่ายเลยนะครับว่าเขาไม่ได้เจาะจงเรื่องประสิทธิภาพอะไรเป็นพิเศษ แต่ขนาดหน้าจอคือสิ่งที่เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนที่สุด และแน่นอนว่าเขาให้ความสำคัญกับความคุ้มค่าด้วย คำว่าความคุ้มค่าหรือที่คนญี่ปุ่นเรียกว่า คอสปะ มาจากคำว่า cost performance นี่แหละนะครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญของสมรภูมินี้ในอดีตการซื้อทีวีของคนญี่ปุ่นหรือแม้แต่คนทั่วโลก จะให้ความสำคัญกับแบรนด์เป็นอันดับแรก ชื่อของ Sony Panasonic Sharp คือเครื่องหมายการันตีคุณภาพ พวกเขายอมจ่ายแพงกว่านะครับ เพื่อให้ได้เทคโนโลยีที่ดีที่สุด ภาพที่คมชัดที่สุด และความทนทานที่ใช้กันจนลืมไปเลยนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยบริบทเหล่านี้มันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ เทคโนโลยีทีวีพัฒนาไปถึงจุดที่แม้แต่แบรนด์ระดับกลางก็สามารถผลิตทีวีจอใหญ่ความละเอียด สี่ เค ที่ให้ภาพสวยงามคมชัดได้ในระดับที่ดีพอสำหรับผู้บริโภคส่วนใหญ่ เมื่อคุณภาพพื้นฐานมันไม่ได้แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเหมือนในอดีตนะครับ ปัจจัยที่ใช้ในการตัดสินใจจึงย้ายจากแบรนด์และคำว่าที่สุดของคุณภาพมาอยู่ที่ขนาดหน้าจอและราคาแทนนั่นเอง และนี่คือช่องว่างที่ผู้ผลิตจากจีนมองเห็น และกระโจนเข้ามาอย่างเต็มตัว แต่คำถามสำคัญนะครับ แล้วบริษัทอย่าง Hisense หรือ TCL พวกเขาทำได้ยังไงนะครับ พวกเขามีกลยุทธ์อะไรถึงสามารถสร้างทีวีจอใหญ่คุณภาพดี ในราคาที่ยั่วยวนใจจนสามารถโค่นแชมป์เก่าได้ ก็ต้องบอกว่าคำตอบมันไม่ได้มีแค่ข้อเดียวอยู่แล้วนะครับ แต่มันคือการวางแผนที่แยบยลและทรงพลังมากๆในหลากหลายมิติ มิติแรกและสำคัญที่สุดก็คือการควบคุมต้นทุน เรื่องนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปที่หัวใจของทีวีนั่นก็คือแผงหน้าจอหรือ panel นะครับ ชิ้นส่วนนี้เนี่ยมีต้นทุนสูงที่สุดในการผลิตทีวีหนึ่งเครื่อง ในอดีตญี่ปุ่นและเกาหลีใต้คือเจ้าแห่งเทคโนโลยีนี้ แต่รัฐบาลจีนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของอุตสาหกรรมนี้ และได้ทุ่มเงินอุดหนุนมหาศาลให้กับบริษัทผลิตหน้าจอในประเทศอย่าง BOE หรือ ซี เอส โอ ที ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ TCL เงินอุดหนุนก้อนโตทำให้บริษัทเหล่านี้สามารถสร้างโรงงานผลิตที่ทันสมัยและมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก สามารถผลิตแผงหน้าจอออกมาได้ในปริมาณมากๆ และด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าคู่แข่งอย่างไม่น่าเชื่อ ผลลัพธ์ก็คือพวกเขาสามารถกดราคาขายแผงหน้าจอในตลาดโลกให้ต่ำลงเรื่อยๆ จนผู้ผลิตจากญี่ปุ่นและไต้หวันเนี่ยต้องทยอยออกจากธุรกิจไปเพราะไม่สามารถสู้ราคาได้ ปัจจุบันอุตสาหกรรมจอ แอล ซี ดี ของจีนครองส่วนแบ่งการตลาดทั่วโลกไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหน้าจอที่เราใช้นะครับ ทีวีแบรนด์ต่างๆ ชื่อดังทั่วโลกในตอนนี้นะครับ หรือแม้แต่จอคอมพิวเตอร์ ส่วนใหญ่ก็ผลิตมาจากโรงงานของ TCL นี่แหละนะครับ ซึ่งเมื่อ Hisense และ TCL สามารถเข้าถึงแผงหน้าจอซึ่งเป็นต้นทุนหลักได้ในราคาที่ถูกกว่าใคร ก็เท่ากับว่าพวกเขากุมความได้เปรียบในการตั้งราคาขายปลีกไปแล้วกว่าครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ มิติที่สองก็คือเรื่องของพลังของ Economy of Scale นะครับ เพราะว่าแค่ปีเดียว Hisense จัดส่งทีวีทั่วโลกไปมากถึง ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งสี่ ล้านเครื่อง ให้ลองเทียบกับยอดขายทีวีทั้งประเทศญี่ปุ่นที่อยู่ราวๆ สี่ล้านห้าแสนเครื่องดูนะครับ จะเห็นว่าสเกลการผลิตของเขาเนี่ยใหญ่กว่าตลาดญี่ปุ่นทั้งประเทศหลายเท่าตัว การสั่งซื้อชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ เช่นชิปประมวลผลหรือหน่วยความจำในปริมาณมหาศาลขนาดนี้เนี่ย ย่อมทำให้พวกเขาได้ต้นทุนต่อหน่วยที่ถูกลงไปอีก และความได้เปรียบตรงนี้เนี่ยก็ถูกส่งต่อมาเป็นราคาขายที่ผู้บริโภคอย่างเราๆรู้สึกว่ามันคุ้มค่านั่นเอง ซึ่งในขณะที่ผู้เล่นจากจีนกำลังใช้กลยุทธ์ด้านราคาและขนาดเข้าโจมตีตลาดในวงกว้างนะครับ ฝั่งผู้ผลิตญี่ปุ่นเนี่ยกลับกำลังเดินในอีกเส้นทางหนึ่งอย่างชัดเจน พวกเขายังคงยึดติดกับภาพลักษณ์ของแบรนด์พรีเมียม และทุ่มเทงบประมาณมหาศาลไปกับการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างจอ โอ แอล อี ดี หรือความละเอียด แปด เค ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่สุดยอด แต่ต้นทุนมันก็สูงลิบลิ่วนะครับ ทำให้ราคาขายทีวีญี่ปุ่นเนี่ยยังคงอยู่ในระดับที่สูงกว่าคู่แข่งมากๆ พวกเขากำลังต่อสู้ในสงครามในอดีตนะครับ ที่เน้นเรื่องศักดิ์ศรี และคุณภาพระดับสูงสุด โดยอาจจะลืมไปว่าสงครามในวันนี้เนี่ยมันคือการแย่งชิงกระเป๋าเงินของผู้บริโภคส่วนใหญ่ที่ต้องการแค่ทีวีที่ดีพอในราคาที่ดีเยี่ยมเท่านั้นนะครับ และมิติสุดท้ายก็คือกลยุทธ์การตลาดและการสร้างแบรนด์ที่ชาญฉลาดเอามากๆนะครับ หลายคนอาจจะยังติดภาพว่าของจีนเนี่ยคือของราคาถูกคุณภาพไม่ดีนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าภาพเหล่านี้เนี่ยมันเก่าไปแล้วนะครับ บริษัทอย่าง Hisense และ TCL พวกเขากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อลบภาพจำนั้นทิ้งไป พวกเขาทุ่มเงินมหาศาลเพื่อเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ของการแข่งขันกีฬาระดับโลกอย่างฟุตบอลโลก หรือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป เพื่อสร้างการรับรู้และสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ในระดับโลกแล้วนะครับ และที่ญี่ปุ่นพวกเขาก็ใช้กลยุทธ์ที่เหนือชั้นขึ้นไปอีกนะครับ แทนที่จะพยายามสร้างแบรนด์ Hisense ที่คนญี่ปุ่นไม่คุ้นเคยให้ติดตลาด ซึ่งต้องใช้ทั้งเวลาและเงินทุนมหาศาล พวกเขากลับเลือกที่จะเข้าไปซื้อกิจการของทีวี REGZA ซึ่งเป็นแบรนด์ที่คนญี่ปุ่นรักและเชื่อถืออยู่แล้ว และใช้ความแข็งแกร่งด้านการผลิตและต้นทุนของตัวเองเข้าไปสนับสนุน ผลลัพธ์ก็คือทีวี REGZA ยุคใหม่ที่ยังคงมี ดี เอ็น เอ ของญี่ปุ่นด้านการออกแบบและคุณภาพของภาพ แต่มาในราคาที่เข้าถึงง่ายขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ มันคือการผสมผสานจุดแข็งของทั้งสองโลกอย่างลงตัวมากๆ ยังไม่นับเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ทีวีจีนส่วนใหญ่เนี่ยหันมาใช้ระบบปฏิบัติการอย่าง Google ที วี หรือ Android ที วี ซึ่งผู้ใช้งานทั่วโลกต่างก็คุ้นเคยดีอยู่แล้วนะครับ ทำให้มันใช้งานง่าย มีแอปพลิเคชันรองรับมากมาย ตรงกันข้ามกับผู้ผลิตทีวีญี่ปุ่นบางรายที่ยังคงพัฒนาระบบปฏิบัติการของตัวเอง ซึ่งอาจจะใช้งานยากและมีข้อจำกัดมากกว่า ทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือการวางหมากที่มองการไกลและลงมือทำอย่างจริงจัง จนสามารถพลิกอุตสาหกรรมที่เคยเชื่อกันว่ามีเจ้าของจับจองอยู่แล้วได้อย่างสิ้นเชิง ต้องบอกว่าวันนี้โลกของอุตสาหกรรมทีวีมันได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ความเป็นเจ้าตลาดไม่ได้วัดกันที่ประวัติศาสตร์อันยาวนาน หรือเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุดเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่มันคือสมรภูมิที่วัดกันด้วยประสิทธิภาพของ supply chain การควบคุมต้นทุน พลังของ Economy of Scale และความสามารถในการตอบสนองต่อสิ่งที่ผู้บริโภคส่วนใหญ่ต้องการจริงๆ นั่นก็คือความคุ้มค่านั่นเองนะครับ แน่นอนว่าผู้เล่นจากเกาหลีใต้อย่าง Samsung และ แอล จี พวกเขาก็ยังคงเป็นผู้เล่นรายใหญ่และแข็งแกร่งในตลาดโลก แต่พวกเขาก็ต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากผู้ผลิตจีนเช่นเดียวกันนะครับ และต้องพยายามหาทางสร้างความแตกต่าง เช่น แอล จี ที่เป็นผู้นำเดี่ยวในตลาดจอ โอ แอล อี ดี หรือ Samsung ที่พยายามสร้างตลาดใหม่ด้วยทีวีไลฟ์สไตล์อย่าง The Frame หรือทีวีจอ คิว แอล อี ดี ที่มีสีสันสดใส คำถามคือแล้วอนาคตของแบรนด์ทีวีญี่ปุ่นมันจะเป็นยังไงต่อนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะถอยทัพไปตั้งหลักในตลาดเฉพาะกลุ่ม ซึ่งเป็นกลุ่มตลาดพรีเมียมระดับบนสุด ผู้ที่ยอมจ่ายเพื่อได้สิ่งที่ดีที่สุดจริงๆ โดยไม่เกี่ยงเรื่องราคานะครับ อย่างเช่นทีวีระดับเรือธงของ Sony ที่พยายามเชื่อมโยงเข้ากับประสบการณ์การเล่นเกมเครื่องเล่นเกม PlayStation และธุรกิจสตูดิโอภาพยนตร์ของตัวเอง มันคือกลยุทธ์เพื่อความอยู่รอด ไม่ใช่กลยุทธ์เพื่อการครอบครองตลาดเหมือนในอดีตต่อไป ซึ่งเรื่องราวการขึ้นมาเป็นใหญ่ของผู้ผลิตทีวีสัญชาติจีน และการถดถอยของยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของทีวีนะครับ แต่มันเป็น case study ชั้นยอดมากๆของการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจที่สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกอุตสาหกรรม ซึ่งเราเห็น pattern เดียวกันนะครับ แบรนด์จากจีนตอนนี้เนี่ยกำลังทำแบบนี้หมดนะครับ แม้กระทั่งรถยนต์ไฟฟ้าเองก็ตาม มันแสดงให้เห็นว่าการยึดมั่นในสิ่งที่เคยเป็นจุดแข็งที่สุด เช่น เรื่องคุณภาพที่เหนือกว่าใคร สุดท้ายมันอาจจะกลายเป็นจุดอ่อนได้นะครับ หากละเลยที่จะมองว่าตลาดในภาพรวมกำลังเปลี่ยนแปลงมาแล้ว มันแสดงให้เห็นว่านโยบายอุตสาหกรรมของภาครัฐเมื่อรวมเข้ากับกลยุทธ์ขององค์กรที่ดุดันมากๆ และ Economy of Scale ที่เป็นต่อนะครับ สุดท้ายจีนก็สามารถพลิกโฉมหน้าของอุตสาหกรรมโลกได้ภายในเวลาเพียงแค่ทศวรรษเดียวเพียงเท่านั้น บทเรียนสำคัญที่สุดจากเรื่องนี้ก็คือ ไม่มีใครที่แข็งแกร่งเกินกว่าจะพ่ายแพ้ และบัลลังก์แชมป์เนี่ยก็ไม่เคยเป็นของใครถาวร เรื่องราวของอุตสาหกรรมทีวีญี่ปุ่น จึงเปรียบเสมือนสัญญาณเตือนภัยสำหรับผู้นำในทุกวงการวันนี้นะครับ ว่าหากหยุดนิ่งและปรับตัวไม่ทัน โลกก็จะหมุนไปข้างหน้าโดยไม่รอพวกเขาอย่างแน่นอนนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของแบรนด์ทีวีจีนที่ไปโค่นญี่ปุ่นได้ถึงบ้านใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Yahoo ซี เอ็น บี ซี Nikkei Counterpoint Research Reuters และ Forbes สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ